สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นแฟนวอลเลย์บอลสโมสร JT มาเวลรัสนะครับทีมของทัดดาวนึกแจ้งซึ่งเป็นคอมเมนต์เนี่ยที่แอดมินหามาได้หลังเกมที่ JT มาเวลรัสเนี่ยเอาชนะ OKAYAMA ซีกัส 3-0 เซตนะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยทัดดาวเนี่ยทำไปได้9คะแนนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าคอมเมนต์ความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะไปหาของน้องพิมพิชยาแล้วก็น้องหัตถยาซึ่งเขาก็จะมีเกมในการแข่งขันของวันอาทิตย์ต่อนะครับซึ่งยังไงเนี่ยแอดมินก็จะพยายามไปหามาให้นะฮะเดี๋ยวนี้ฟัง sample ของน้องแนนไปก่อนนะครับ โดยคอมเมนต์แรกของแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเยี่ยมเลยทัดดาวทำได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมานะครับระบบทีมของเราลงตัวมากๆฉันชื่นชอบวิธีการเล่นของทุกคนขอให้เก็บชัยชนะแบบนี้เรื่อยๆเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันชอบบอลเร็วของทัดดาวมากๆได้แต้มตลอดคอมเมนต์ต่อมานะครับฤดูกาลหน้าอยากให้เราเซ็นทั้งดูและทัดดาวต่อเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับฟอร์มการเล่นของทีมเราดีมากๆเยี่ยมมากทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับไม่แปลกใจเลยที่ทัดดาวจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งบอลเร็วของทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับถ้าพูดถึงทัดดาวเธอพัฒนาขึ้นมากจากฤดูกาลที่ผ่านมา คอมเมนต์ต่อมานะครับโมมิอิเซตบอลเร็วให้ทัดดาวได้สวยทุกลูกเลยเยี่ยม และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เราจะเก็บชัยชนะต่อนะทุกคน และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลสโมสร JT มาเวรัสที่เขาพูดถึงทัดดาวแล้วก็ทีมของเขาเองนะฮะที่แอดมินสามารถไปหามาได้นะฮะต้องบอกว่าโปรแกรมนัดต่อไปนะครับวันพรุ่งนี้เลย JT มาเวรัสเนี่ยจะพบกับ OKAYAMA ทีมเดิมนะครับเวลาเที่ยงครึ่งแล้วก็ทีมของน้องเตยและน้องบีมนะครับจะพบกันในเวลา 10 โมงเช้านะครับก่อนคู่ของทัดดาวนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจน้องทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินว่างจะหาคอมเมนต์ของทั้ง2คู่นี้มาต่อนะครับแล้วก็ซาริเยด้วยครับฝากติดตามด้วยนะครับ